สวัสดีครับ อยู่กับบอลกุ๊กกู๋นะครับโอ้ยมื้อนี้ฝนตกหนักแห้งครับนี่ เนี่ยลงเขานะครับเนี่ย ลงเขา มาเบิ่งว่าบอลกุ๊กกู๋สิลงเขาจังใดครับ ขาฝนตกแบบปลอดภัยปลอดภัยเลย เนี่ยลงเขานะครับฝนตก ตอนนี้เขาอยู่เขาลงปูนแกงค่อยนะครับ เนี่ย เอากูลงเกียร์หกล่ะค่อยๆแตะเบรกลงไปเรื่อยๆบ่ฝ่าวคือกระเจ้านะครับ เพราะว่ารถหนัก ค่อยไปปลอดภัยดีกว่าครับเนี่ย เอาก็เปิดไฟหมากให้เขาแซงไปเลยครับเนี่ย ลงเขา ฝนก็ตกหนักนะครับ เนี่ย ต้องใส่เกียร์ต่ำไว้นะครับค่อยๆลงบ่ต้องฟ้าว เดี๋ยวสิได้ไปเก็บผักบุ้งข้างทางนะครับ <laughs> ข้าฟ้าว เอาก็เปิดไฟหรี่ ให้เขาเห็นท้ายนำเปิดไฟหมากนำ ครับ เปิดปั๊มน้ำฝนก็บ่ต้องเปิดแห้ง ค่อยๆลงใจเย็นๆของหมู่นี่ ใจฮ้อนบ่ได้นะครับ ถึงมันสิ เป็นทางลง ตรงกะซ่างนะครับเข้าปลอดภัยไปก่อน สไตล์ผมนะปืนไปเร็วกะซ่างเขา ผมลงสิล่ะ ปลอดภัย ปลอดภัยไว้ก่อน เพื่อคนข้างหลังนะครับ เนี่ยอย่าไปเก่ง เก่งกับรถอย่าไปเก่งนะครับ บ่มีไผเก่งก็รถดอก ค่อยๆไป ครับผมลงเขาฝนก็ตกนะครับ ดีนะไอ้ มันตกตอนผมคลุมผ้าใบแล้วอ่ะ ตอนผมขึ้นปูนสามยางวนอยู่สามรอบเปิดผ้าใบแลนโอ้ย บัดที่คลุมผ้าใบแล้วปุ๊บขึ้นมาเลยตกโอ้ยแบบจังซี่ล่ะครับนี่คือที่เห็นนี่ล่ะ โอ้ก็แลนลงมาเรื่อยๆเนี่ย แล้วท่านในสุดหม้อนะครับเนี่ยท่านในสุดเขานะครับเนี่ย เหลืออีกหม้อหนึ่งนะครับ อีก อายุ ทับกวางนะครับหม้อหนึ่ง อันนี้คือ ลงเขาแหลกเหลือทับกวางอีกแต่ว่ามันก็บ่สั้นดอก แต่ว่ามันมื่น นะครับ เบิ่งจังซี่อาจจะสิเป็นธรรมดา เปิดไฟนะครับเนี่ย บรรยากาศโอ้แอร์จนหนาวพี่น้อง เปิด เบอร์หนึ่ง เปียกเบิดผม แล่นไปเอาตัวคลุมผ้าแล้ว ปึ้มมาเลยวันนี้แม่โอ้เปียกเบิดเลยผม ครับนี่ ลงเขาสไตล์บอลกุ๊กกูนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายดอกครับ ผมก็จะสิลงคลิปอิหยังให้เบิ่ง เพราะว่า ซึ่งถือโทรศัพท์ไปนำ ขับรถไปนำก็อันตรายนะครับ แต่ว่าก็ค่อยๆไปมันก็บ่เป็นหยังดอกครับ ผู้ใดอยากแซงแซงไปเลย ผมบ่ฟ้าวดอกฝน หน้าฝน ตอนฝนตกผมบ่ฟ้าวดอก ก็ถนนแห้งๆนี่ก็เหยียบบักโซตายคือกันล่ะครับ <laughs> แต่ถนนมื่นบ่เอานำดอก ลงเขาสไตล์บอลกุ๊กกูนี่แหละ นี่ครับผม เหลืออีกหม้อหนึ่งนะครับ ต่อหน้า ลงไปปุ๊บก็เป็นแก่งคอยแล้วก็เข้าตาซังนะครับ ตาซังนี่ต้องเข้าทุกรอบนะครับ เดี๋ยวสิเสียเงิน 1,000 ซื่อๆเด้อครับ บ่เข้า ผู้ใดบ่เข้า มันนำนะครับ ตาซังทับกวางน่ะ แก่งคอยน่ะ ต้องเข้าเด้อ ผู้ใดมาผ่านเส้นนี้ ผมเคยเสียแล้ว บ่เข้านี่แหละ 1,000 ครับ 1,000 เขียนใบสั่งแล้วต้องกลับมาสั่งอีกนะ เสียเวลาอีก เสียเงินอีกนะครับ เข้าไว้ดีกว่า เอาทำตามรถเฮาบ่เกินเฮาก็บ่เป็นหยัง เอ้า โอ้ย เซาแล้วพี่น้อง ลงมา โอ้ ตกตัวเทิงลงปูน ลงมาเซาแล้ว นี่เห็นบ่ ถนนครึ้มแล้ว นี่เห็นบ่ แห้งแล้ว โอ้ย ตกตัวเทิง อ๋อ พุ่น ทั้งพุ่นก็ครึ้มพี่น้อง อ๋อ ลงมานะครับ ไปส่งไทยวัสดุมหาชัยนะครับ ผมก็ลงมาเกียร์ 6 เลยแหละ แต่ว่ารถหมู่นี้เฟืองเร็วนะครับ เพราะว่าเครื่องมันน้อย มันเป็นเครื่อง 260 ใส่เฟืองเร็ว มันก็รอบอยู่เกียร์ 6 ก็ถือว่าช้านะ มันก็ทดลงได้หลายอยู่ ครับผม นี่ฝนเซาแล้วพี่น้อง บ่ได้ถ่ายเบิ่งหม้อไอ้ทับกวางนะครับ บ่เป็นหยังดอกวะ ฝนริน ฝนบ่ตก บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งดอกครับ อ่ะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำแหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้บอลกุ๊กกูทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม